เรื่องเล่าจากหลังไมค์ Entertainment ก็เสนอ บ้านกะชุมผีดงไพร บ่ายแก่ๆบรรยากาศครึ้มไม่ใช่เพราะเมฆฝนแต่อย่างใดแต่เพราะใต้เงาร่มไม้ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมกินอาณาบริเวณกว้างขวางในพื้นที่ป่าความเงียบราวไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตไม่มีเสียงร้องของหมู่แมลงไพรเรไรในพงป่าที่ปกติจะต้องขับขานประสานเสียงกันดังเจื้อยแจ้วมีเพียงสายลมพัดโชยมาเป็นระยะส่งผลให้เหล่าบรรดาต้นไม้น้อยใหญ่เอ็นไหวลู่ลมเสียงล้อเกวียนกระทบพื้นทางดินแข็งดังขึ้นแทรกความเงียบเส้นทางที่รกรื้อเหมือนจะถูกเลิกใช้ไปนานแล้วปรากฏชายหนุ่มบังคับวัวลากเกวียนบุกฝ่าเข้ามาอย่างดูลำบากลำบนในใจก็คิดอยู่ตลอดถึงเส้นทางที่แปลกพิลึกนี่เพราะตนนั้นไม่คุ้นชินมีเพียงแค่คำบอกเส้นทางจากผู้เป็นแม่ซึ่งนั่งอยู่บนเกวียนเล่มนั้นยืนยันว่าเส้นทางนี้ถูกแล้ว ฉันว่ามันชักแปลกๆนะแม่นี่มันเข้าป่าเข้าดงมาลึกมากแล้วไม่เห็นจะเจอหมู่บ้านอย่างที่แม่บอกเลย ชายหนุ่มหันกลับไปพูดกับแม่รำไพที่ตอนนี้หันมองดูรอบๆตัวพบเจอแต่ป่าเขาความมั่นใจก็ชักจะตกหวบเริ่มไม่แน่ใจว่ามากันถูกทางหรือไม่ เอ๊ะข้าก็เริ่มชักไม่มั่นใจแล้วสิครั้งล่าสุดที่มาก็ก่อนหน้าที่เองจะเกิดเสียอีกคงเกือบ30 ปีเห็นจะได้ดูมันเปลี่ยนไปหมดเลย รำไพตอบลูกชาย โธ่มันตั้ง30 ปีแล้วไม่เปลี่ยนก็แปลกนะสินี่เห็นทีจะได้หลงกันเสียจริงนี้เราล่ะเสียงจากร่างตาเฒ่าที่นอนอยู่ข้างๆผุดลุกขึ้นมานั่งมองทางพลางพูดแทรกด้วยอาการเมาอ้อแอแต่ทันทีทันใดก็โดนเบรกแทบไม่ทัน นี่ปากเสียนะตาอ่ำแทนที่จะลุกมาช่วยกันดูทางแต่กลับเอาแต่เมาแล้วก่อนนอนดิฉันหอบผ้านี้ตามแกมาตั้ง30 ปีแล้วไม่เคยได้กลับมาที่นี่อีกเลยมันก็ต้องลืมกันบ้างละวะ สองผัวเมียเริ่มชักสีหน้าใส่กัน เอาล่ะเอาล่ะพ่อแม่อย่าได้เถียงกันไปเลยเดี๋ยวฉันจะหาทางออกจากที่นี่ก่อนบรรยากาศมันดูวังเวงชอบกล ก้อนที่บังคับเกวียนหันมาปรามไว้เนื่องจากรู้ดีรำไพกับตาอ่ำพ่อกับแม่ของตนมักจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้งยิ่งตอนนี้ตัวผู้เป็นแม่นั้นเกลียดขี้หน้าตาอ่ำเข้าไส้ผัวตัวดีที่ทำให้ครอบครัวต้องดอนแรมเดินทางด้านด้นมาถึงที่นี่ น้อยทำไมแต่เพราะแกหน้าตาอ่ำฉันกับลูกก็คงไม่ต้องมาลำบากลำบนเดินทางมาถึงที่นี่หรอกฉันน่าจะเชื่อพ่อเชื่อแม่ว่าแกมันคนไม่ดีไม่น่าหนีตามแกเลย รำไพยังคงบ่นอย่างหัวเสียพร้อมกับพยายามนึกทบทวนเส้นทางฝ่ายตาอ่ำนั้นเถียงไม่ออกได้แต่ก้มหน้ายอมรับและล้มตัวลงนอนต่อไป ที่ผู้เป็นเมียพูดมานั้นถูกทั้งหมดเพราะตอนนี้พวกตนนั้นสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลือแม้แต่พื้นที่ทำกินทรัพย์สินไม่เหลือติดตัวสักแดงเพราะตัวผัวนั้นดันมาผีพนันเข้าสิงเคยทำการทำงานขยันขันแข็งกลับมาเสียคนตอนแก่เอาเงินที่มีไปลงกับการพนันจนหมดครั้งสุดท้ายถูกยึดที่ไร่ที่นาไม่เหลือแม้กระทั่งบ้านจะอยู่ผู้เป็นเมียต้องคิดหาทางออกตัดสินใจขนข้าวของใส่เกวียนหวังจะเดินทางกลับบ้านเกิดที่ตนนั้นทิ้งไปเพราะได้ตาอ่ำเป็นผัวพากันไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่หมู่บ้านของตาอ่ำซึ่งห่างกันคนละเขตจังหวัดหลายสิบปีมาแล้วไม่เคยได้หวนกลับมาแม้กระทั่งข่าวคราวของญาติพี่น้องก็ยังไม่เคยได้รับรู้คิดเพียงว่ากลับมาครั้งนี้พี่น้องคงไม่ใจจืดใจดำเจียดแบ่งที่ทางให้พอได้สร้างที่พักอาศัยบ้างมูลมังจากทางพ่อแม่คงเหลือแบ่งให้ไม่มากก็น้อยซึ่งมันก็เป็นเพียงความหวังสุดท้ายมาขออาศัยอยู่กับญาติพี่น้องดีกว่าต้องทนลำบากตากตำไร้ที่พักพิงแม้จะเกลียดทางผัวเพียงใดก็ตัดสินใจทิ้งกันไม่ลงนึกถึงคราวที่สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่กินกันมาหลายสิบปีจนมีลูกชายโตเป็นหนุ่มอย่างก้อนที่มีอายุย่างเข้า25แล้วเพราะเหตุนี้จึงต้องพากันดอนแรมมาถึงที่นี่ ก็จำได้ว่าผ่านบ้านคำบอลมา2 คืนตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้านนี่นะมันก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะนี่เข้าไปลึกอีกหน่อยละกันก่อนเลย รำไพผู้เป็นแม่ร้องสั่งลูกชายตอนนี้ยังไม่มีวี่แววหมู่บ้านของตนให้เห็นซึ่งระยะเวลานานหลายสิบปีอาจจะทำให้จดจำคลาดเคลื่อนถ้าเลี้ยวถูกที่ไปต่ออีกหน่อยก็คงจะเจอกับหมู่บ้านแล้ว จะแม่ ก้อนตอบรับพร้อมกับบังคับคันเกวียนต่อไปหากขืนชักช้าอาจจะเข้าถึงหมู่บ้านไม่ทันมืดค่ำยิ่งป่าแห่งนี้มันก็ดูอึมครึมชอบกล นั่นก้อนใครเดินอยู่ข้างหน้านั่นล่ะลองแวะถามทางดูสิ ทันใดนั้นทางกลางป่าถัดไปเบื้องหน้าพลันปรากฏให้เห็นเงาร่างของใครบางคนเดินอยู่เพียงไม่นานเกวียนของทั้งสามก็ตามทันตอนนี้เองที่เห็นว่าเป็นชายแก่คนหนึ่งในมือถือมีดพระสะพายย่ามแกหยุดยืนรอเพราะเห็นว่าเกวียนของก้อนเข้ามาใกล้ นี่ลุงฉันขอถามอะไรหน่อยหมู่บ้านดงกระชุมเนี่ยมันต้องไปทางไหนกันครับ ชายหนุ่มเอ่ยถามขึ้นทันทีที่บังคับเกวียนให้หยุดชายแก่ได้ฟังแล้วก็มองดูผู้มาเยือนดังนึกพิจารณาก่อนที่รำไพที่นั่งมองอยู่บนเกวียนแสดงอาการเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ อ้าวผิดผินใช่ไหมฉันรำไพพออีกฝ่ายได้ยินก็พายนึกคิดอยู่ชั่วครู่ เอารำไพเอ็งไปยังไงมายังไงเดี๋ยวถึงมาที่นี่ชายแก่เอ่ยถามกลับเมื่อนึกออกแม้ผ่านไปนานแต่ก็ยังคงจำกันได้ก้อนจึงเข้าใจว่าแม่ของตนจะต้องเคยรู้จักกับตาลุงคนนี้มาก่อนแน่ ฉันจะกลับมาอยู่ที่บ้านของเรานี่แหละพี่แต่นานมากแล้วที่ไม่ได้กลับมาจำทางแล้วเข้าหมู่บ้านไม่ได้นะจีแล้วพี่มาทำอะไรในป่านี่กันล่ะ รำไพชี้แจงที่มาที่ไปพลางถามกลับนึกชื่นใจขึ้นมาเมื่อได้พบเจอคนรู้จักซึ่งอยู่หมู่บ้านที่พวกตนกำลังจะไปพอดีแสดงว่าพวกตนใกล้จะถึงแล้ว ข้าก็มาหาเก็บหน่อไม้ตามประสานี่แหละหมู่บ้านเราก็ไปตามเส้นทางนี้เลยเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะตาแก่ที่รำไพเรียกว่าผินแกชี้มือบอกเส้นทางซึ่งเป็นทางเล็กๆลึกเข้าไปอีก ขอบใจมากแต่พี่ผินนี่บัดแต่จะกลับพร้อมกับเราเลยไหมล่ะ โอ้ไม่ล่ะข้าจะแวะไปเก็บผักป่าไปเรื่อยๆก่อนพวกเอ็งเข้าไปก่อนเลย ลุงผินโบกมือให้ก่อนที่จะเดินลัดเลาะเข้าไปยังป่าข้างทางคงจะหาเก็บของป่าตามประสาของแก ขอบใจมากนะลุงก้อนร้องบอกแกอีกครั้งก่อนที่จะพาเกวียนมุ่งหน้าต่อไปตามเส้นทางที่ตาลุงคนนั้นบอกเวลานี้อีกไม่นานก็คงจะมืดค่ำจะต้องรีบเดินทางเข้าไปให้ถึงหมู่บ้านก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าซึ่งก็ใช้เวลากันนานพอสมควรสภาพรอบๆก็ยังคงเต็มไปด้วยป่ารกแม้กระทั่งเส้นทางเกวียนเหมือนจะห่างร้างจากการสัญจรมานานเราไม่มีผู้คนผ่านไปมาหลายปีก้อนก็ยังคงนึกคิดไปตลอดทางเข้าหมู่บ้านคนหรือทั้งรกหรือขนาดนี้แต่ลุงผินก็เป็นคนชี้ทางมาเองคงไม่หลอกให้พวกตนเข้าป่าดงหลงทิศหลงทางไปได้การเดินทางกินเวลาไปจนบ่ายแก่อีกไม่กี่ชั่วโมงความมืดก็จะมาเยือนความอึมครึมจากหมู่แมกไม้ทำให้บรรยากาศรอบๆดูจะอึมครึมอยู่ตลอดครั้นพอไล่ต้อนวัวเทียมเกวียนมาตามทางได้สักพักจึงเริ่มเห็นสิ่งปลูกสร้างพอประปรายใช่แล้วรำไพบอกท่าทางบ่งบอกว่านี่แหละคือหมู่บ้านเก่าที่ตนจากไปนานป่านนี้พ่อแม่พี่น้องไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างคงจะดีใจไม่น้อยที่เห็นตนกลับมา นี่แหละไอ้ก้อนหมู่บ้านดงกระถุม ผู้เป็นแม่เอ่ยบอกด้วยน้ำเสียงที่ดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งก้อนสังเกตมองดูรอบๆบ้านเรือนที่ปลูกสร้างเรียงรายกันไปท่ามกลางดงไม้ที่ดูแล้วบ่งบอกถึงความเป็นหมู่บ้านป่าหนำซ้ำยังดูเหมือนจะทรุดโทรมจนไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนอาศัยอยู่จริงยิ่งมองลึกเข้าไปก็ยิ่งเห็นบ้านเรือนเยอะขึ้นบ้านไม้ต่างผุพังแถมยังไม่เห็นผู้คนแม้แต่คนเดียวหมูหมากาไก่สักตัวก็ไม่มีไม่ต้องบอกก็รู้มันคือหมู่บ้านร้างกลางดงชัดๆใช่หรือแม่ฉันว่ามันไม่น่าจะมีคนอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะก่อนหันมาพูดกับผู้เป็นแม่ก่อนที่จะหันไปดึงเชือกบังคับให้วัวหยุดเดินเมื่อพากันมาถึงยังหน้าหมู่บ้านความเงียบงันทั้งช่วงเวลาบวกกับสถานที่สร้างความน่าประหวั่นขึ้นมาโดยฉับพลันแม้แต่รำไพที่ตอนนี้ใบหน้าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเจน นั่นนะสินะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะแล้วผู้คนไปไหนกันหมด แล้วตาลุงที่เราถามทางก็ไม่เห็นบอกเลยว่าที่นี่มันร้างไปแล้ว ผู้เป็นลูกชายเอ่ยสวนขึ้นพร้อมกันนั้นก็คว้าปืนแก๊ปยาวขึ้นมาถือไว้ในมือ นั่นเองจะไปไหนไหนก่อน จะไปเดินดูสักหน่อยแม่รออยู่ที่นี่ก่อนนะ ก้อนบ้าแล้วก็ก้าวลงจากเกวียนทำท่าจะเดินออกไปสำรวจดูหมู่บ้านซึ่งสันนิษฐานเบื้องต้นว่ามันคงจะร้างไปนานแล้วจากสภาพที่เห็นเป็นไปไม่ได้ว่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่ งั้นรอแม่ด้วย รำไพไม่ว่าเปล่าก้าวลงจากเกวียนตามมาก่อนจะได้พูดต่อ ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่และพวกชาวบ้านเขาไปไหนกันหมด น้ำเสียงที่ดูกังวลของผู้เป็นแม่ทำให้ก้อนพยักหน้าตอบเข้าใจดีว่าความรู้สึกแม่ของตนตอนนี้เป็นอย่างไรอุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางกันมาตั้งหลายวันหลายคืนเพื่อหวังที่พึ่งสุดท้ายแต่กลับกลายเป็นเพียงหมู่บ้านร้างไร้ผู้คนพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่รู้เป็นตายอย่างไรและมันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่ก้อนและรำไพเดินสำรวจดูรอบๆปล่อยให้ตาอ่ำนอนเมาไม่รู้เรื่องอยู่บนเกวียนรำไพเดินไปพลางสังเกตบ้านแต่ละหลังตนนั้นยังจำได้ดีมีบ้านของใครบ้างซึ่งสภาพผุพังคงร้างได้หลายสิบปีบางหลังดูสมบูรณ์แต่ไร้ซึ่งผู้คนอาศัย คนในบ้านที่ผินคนที่บอกทางเรามาเอ็งดูสิไอ้ก้อนสภาพแบบนี้แกอยู่ยังไงของแก รำไพชี้มือให้ลูกชายดูบ้านหลังเล็กๆที่จำได้ว่าเป็นบ้านของตาลุงที่เจอระหว่างทางซึ่งมันพังลงจนไม่เหลือเค้าเดิมน่าแปลกใจว่าแกอยู่ยังไงกับสถานที่แบบนี้ความคิดมันตีกันให้สับสนวุ่นวายอยู่ในหัวก้อนที่ถือปืนแน่นดูสภาพไม่น่าไว้ใจยิ่งในเวลาที่มันเริ่มมืดลงมาทุกที แม่มันร้างหมดทุกหลังเลยคงไม่มีใครอยู่กันที่นี่แล้วล่ะว่าแต่บ้านตากับบ้านยายหลังไหนกันนะแม่ ก้อนหันไปถามผู้เป็นแม่นั่นเองยิ่งทำให้สีหน้าผู้เป็นแม่เต็มไปด้วยความกังวล ดูทางคุ้มใต้ต้องผ่านหมู่บ้านผู้ใหญ่ดวงไปถึงจะถึงวัดประจำหมู่บ้านเลยจากวัดไปไม่ไกลก็ถึงแล้วล่ะ ว่าแล้วก็พากันเดินมุ่งหน้าไปตามทางสองข้างทางก็ยังคงเต็มไปด้วยบ้านเรือนสภาพทรุดโทรมบ้านบางหลังสร้างจากไม้หลังใหญ่โตน่าเสียดายที่มันถูกทิ้งไว้ให้ผุพังไม่นานก็มาถึงบ้านของผู้ใหญ่เลยไปก็เป็นทางเข้าวัดไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตใดๆทุกอย่างถูกปล่อยร้างหมดพอพากันเดินอ้อมรั้ววัดไปถึงด้านหลังถัดออกไปยังมีบ้านเรือนอีกหลายหลังคาเรือนนับว่าเป็นบ้านใหญ่อยู่มากรำไพพาลูกชายมุ่งหน้าไปถึงบ้านของตนที่เคยใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตเป็นสาวก่อนที่จะหนีตามตาอ่ำไปใช้ชีวิตต่างที่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องด้วยว่าไม่เชื่อฟังหลงคารมชายจนต้องหนีตามกันไปตาอ่ำอดีตหนุ่มค้าไม้ที่เร่ร่อนไปเรื่อยจนมาพบเข้ากับรำไพที่นี่นั่นเองที่พ่อกับแม่ไม่เห็นดีเห็นงามกับความรักของทั้งสองเพราะเชื่อกันว่าคนที่ทำงานเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆมักจะมีนิสัยเจ้าเล่ห์เพทุบายหลอกลวงสาวต่างบ้านไม่รู้เท่าไหร่เข้าขายรถไฟเรือเมลิเกตำรวจนั่นเองพอถูกกีดกันถึงได้วางแผนหนีออกจากบ้านเพิ่งได้กลับมาก็เอาตอนวัย40ปลายมีลูกชายจนโตเป็นหนุ่มเข้าไปแล้ว หลังนี้แหละบ้านของแม่เองดูสภาพแล้วคงน่าจะไม่มีใครอยู่เหมือนกับหลังอื่นๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านนี้กันแน่รำไพทำท่าน้ำตาคลอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของตนและคนในหมู่บ้านตะวันเริ่มลับทิวไม้พันสายลมโชยพัดวูบใจก้อนเห็นท่าไม่ดีเมื่อความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ แม่ฉันว่าเราออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่านะแม่ดูท่าทางจะมืดแล้วจะยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีชายหนุ่มรีบคว้าแขนผู้เป็นแม่ฉุดดึงให้เดินออกมาทันทีจังหวะนั้นพอเดินออกมาห่างเราไม่ถึง100 เมตรรำไพที่หันกลับไปมองอดีตบ้านของตนก็ต้องตกใจถึงกับร้องอุทานออกมา ก้อนก้อนรีบไปเร็วเข้าก้อน น้ำเสียงอันสั่นเครือกับท่าทางแปลกๆของผู้เป็นแม่ทำให้ก้อนนั้นกลับไปมองบ้างนั่นเองจึงทำให้เห็นร่างของสองตายายยืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้นกำลังปัดมือโบกไล่คล้ายจะบอกให้รีบไปจากที่นี่ด้วยสภาพร่างกายที่บ่งบอกได้เลยว่าไม่ใช่คนปกติธรรมดาทั่วไปแน่เนื่องว่าร่างของทั้งสองคนมันอยู่ในสภาพที่น่าหวาดผวาเสื้อผ้าขาดเปื่อยยุ่ยกับสีผิวที่ขาวซีดยืนโบกมือด้วยกิริยาอันแข็งทื่อเท่านั้นเองที่ทำเอาสองแม่ลูกเร่งฝีเท้ากันเต็มที่โดยครั้งนี้ได้เดินตัดเข้ามายังกลางวัดเพื่อให้เร็วขึ้นจะได้ไม่เสียเวลาเดินอ้อมถ้าว่ายังไม่ทันพ้นเขตวัดเสียงดังแกรกๆพายสายตาของสองแม่ลูกหันมองตามจึงเห็นร่างของพระภิกษุยืนกวาดลานวัดอยู่โดยเห็นเพียงด้านหลังเสียงแกรกๆจากไม้กวาดแข็งกระทบกับวัตถุบางอย่างบนพื้นเมื่อมองดูแล้วก็ถึงกับตะลึงงันเพราะเศษที่พระรูปนั้นกำลังปัดกวาดมันคือเศษซากกองกระดูกมากมายกลาดเกลื่อนเต็มไปทั่วลานทันใดนั้นเองภิกษุก็ได้หันมามองทั้งสองแม่ลูก เอ้ยคนตายกันหมดหมู่บ้านเลยโยมเหนื่อยจริงๆ พูดจบก็หันไปกวาดต่อทำเอารำไพที่ยืนมองแทบก้าวขาไม่ออกผู้เป็นลูกชายต้องร้องเรียกเพื่อดึงสติกลับมาพร้อมทั้งลากดึงแขนเดินกันต่อโดยที่ตัวก้อนนั้นก็ยังครองสติไว้มั่นไม่ตื่นกลัวจนเตลิดอย่างผู้เป็นแม่จากที่บวชเรียนเขียนอ่านมาตั้งแต่เด็กทำให้ชายหนุ่มจิตแข็งภายใต้เหตุการณ์ชวนพรั่นพรึงต่างจากรำไพที่เนื้อตัวสั่นเพราะความกลัวก้อนต้องเป็นฝ่ายดึงแขนเดินพอพากันกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกมาจากวัดได้พันหมู่บ้านร้างก่อนหน้ากลับมีเสียงพูดคุยกันฟังไม่ได้สับพร้อมกันนั้นประตูหน้าต่างพลันเปิดปิดเสียงดังชวนผวาบวกกับเสียงหัวเราะดังแทรกสลับกับเสียงร้องไห้คร่ำครวญก่อนจะเริ่มมีร่างของผู้คนโผล่แวบๆอยู่ในบ้านคล้ายกับแอบส่องมองมาจากหน้าต่างโดยเฉพาะชั้นบนของบ้านที่เห็นเด่นชัดเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะเสียงประตูหน้าต่างก็ยังคงหลอนประสาทให้บาดหวั่น ผีที่นี่มีแต่ผีทั้งนั้นเลยเสียงรำไพเอ่ยอย่างสั่นเครือความมืดที่เข้ามาเยือนทำให้บางสิ่งบางอย่างปรากฏตัวออกมาให้เห็น แม้มันจะไม่ได้โผล่พรวดพลาดออกมาทีเดียวเพียงแต่แสดงตัวออกมาวับๆตามประตูหน้าต่างเท่านั้นหนำซ้ำยังมีเสียงหมาหอนอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ทุกอย่างดูชุลมุนไปเสียหมดสายลมก็ยังคงพัดโชยให้เย็นสันหลังวาบทั้งหมดนี้มันทำให้ทั้งสองก้าวเดินกันได้อย่างลำบากเสียงกุกกุกกักกักบนบ้านไม้ไต่ไปตามหลังคาก้อนต้องเอามือปิดตาผู้เป็นแม่ไว้เพราะภาพที่ตนเห็นมันคือร่างของบรรดาผีเกาะไต่ไปตามตัวบ้านแม้จะเป็นเพียงเงาดำๆไม่ชัดเจนเท่าไหร่หากแต่ผู้เป็นแม่ได้เห็นเข้าเกิดเป็นลมหมดสติขึ้นมาจะยุ่งเอาได้ไม่รู้จุดประสงค์ผีพวกนี้มันต้องการสิ่งใดกันแน่แม้จะบวชเรียนมาก็ได้เพียงส่วนของจิตใจเท่านั้นวิชาอาคมหาได้ฝักใฝ่ไม่จึงทำให้ชายหนุ่มนึกเจ็บใจโมโหเขาก็ยกปืนขึ้นยิงเปรี้ยงเข้าใส่ไปตามบ้านที่มันมีเสียงมีเงาบูบวาบ เสียงปืนปลุกตาอ่ำสะดุ้งตื่นขึ้นมาพบว่าบนเกวียนนั้นไม่เจอลูกกับเมียทีนี้ก็ว้าวุ่นกันใหญ่บรรยากาศความมืดก็มาปกคลุมท่ามกลางป่าพาให้ใจนึกอะไรไปทั่วไม่รู้อิโนอิเนตากี้เมาพยายามกวาดสายตามองหาลูกเมีย เอ๊ะเนี่ยมันอะไรกันวะทิ้งข้าไว้คนเดียวแบบนี้รำไพไอ้ก้อนเอ้ย พอสิ้นเสียงเรียกพันนั้นเองก็มีเสียงเด็กพูดขึ้น ลุงลุงลุงมาจากไหนล่ะแล้วกำลังจะไปที่ไหนให้ฉันไปด้วยคนสิฉันเหงาไม่มีคนเข้ามาในนี้นานมากแล้วนะ ว่าจบตาอำพยายามมองหาต้นตอของเสียงเด็กที่ไหนมาพูดทะเลนไม่ดูอายุทว่าต้นตอของมันนั้นกลับมาจากที่สูงตาอำหันขวับขึ้นไปมองด้านบนเหนือหัวจึงได้พบเข้ากับร่างของเด็กตัวดำเนื้อตัวมีแผลผุพองเต็มไปหมดนั่งยองๆอยู่บนคากบไม้ใบหน้ายิ้มให้กับตาลุงขี้เมาพร้อมทั้งหัวเราะพลางเขย่ากิ่งไม้ก่อนจะกระโดดลงมาบนเกวียนเสียงดังตุบตาอำที่เห็นแบบนั้นก็แหกปากร้องอย่างคนสติแตก พวกมันดูแล้วว่าผีหลอก ว่าแล้วก็ตะเกียกตะกายลุกไปจับเชือกวัวพร้อมไล่ให้มันพาเกวียนมุ่งหน้าออกตัวอย่างลนลานเสียงคนเฒ่าคนแก่ทั้งเด็กชายหญิงหัวเราะไล่หลังมาอย่างน่าบาดบั่นทางด้านก้อนกับรำไพที่พยายามเดินฝ่าออกมาจากหมู่บ้านพร้อมกับยัดลูกกระสุนยิงเปรี้ยงอยู่เป็นระยะ มึงมากินลูกปืนกูหน่อย เสียงปืนดังขึ้นทีไรเสียงต่างๆก็เงียบลงสักพักก็ดังขึ้นอีกเป็นอยู่แบบนี้จนใกล้จะถึงทางออก ไอ้ก้อนพ่อมึงขี่เกวียนหนีไปแล้วนุ่นก้อน รำไพชี้มือให้ลูกชายดูเมื่อท่านได้เห็นผัวตัวดีบังคับเกวียนเตลิดหนีไปไม่รอพวกตน หาจิบหายแล้วไหมล่ะรีบวิ่งตามไปแม่เร็วก้องตะโกนบอกพร้อมทั้งยิงส่งท้ายไปอีกนัดก่อนจะวิ่งตามผู้เป็นแม่ไปอีกคนทิ้งไว้เพียงเสียงโหยหวนชวนผวาที่เหมือนจะไล่ตามหลังมาเสียด้วย ช่วงเวลาเดียวกันนั้นถัดออกมาจากดงดอนหลอนไพรไม่ไกลเท่าไหร่นักร่างของสามสหายพรานบ้านดงที่หลอนหัวหน้านักล่าหากินหมาประจำหมู่บ้านกับไอ้จ้อยไอ้สีกำลังเดินทางกลับออกมาจากการล่าหนูตามประสาบ่าวไทยบ้านซึ่งดูแล้วสองคนที่เดินตามหลังมาท่าทางไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะตระหนักรู้กันดีอยู่แล้วว่าค่ำมืดตาไม่ควรมาเฉียดใกล้เส้นทางนี้ นี่พี่หลอนนึกยังไงถึงได้พากันกลับมาทางนี้รู้ก็รู้มันใกล้ดงไหน้อยผีจะได้ออกมาหลอกเอาไอ้จ้อยพูดพร้อมสาวเท้าก้าวเดินตามจีหลอนไปติดๆตามมาด้วยไอ้สีที่ไม่น้อยหน้าต่างพากันรีบร้อนจนเห็นได้ชัด ใช่ใช่พี่ผีดงไฮน้อยใครก็รู้ว่ามันเหี้ยนแค่ไหนเสียงกล่าวเสริมจากไอ้สีทำเอาไอ้หลอนหัวเสีย ก็อย่ามัวพูดอยู่นั่นสิโว้ยข้าไม่อยากจะมาทางนี้หรอกแต่ทำยังไงได้มึงก็เล่นไปยิงนกเขาตะเพียนแกต่อไว้ล่อนกตัวเมียคืนไม่กลับมาทางนี้มีบังพอใหญ่ไล่ยิงกระบาลเอาคราวนี้นะน่ากลัวกว่าผีอีกแล้วดงไห่น้อยมันก็อยู่ห่างไปเกือบกิโลจะมาทำเป็นกลัวให้มากรีบเดินเร็วๆเข้า <laughs> ก็ไม่รู้นี่ว่าเห็นได้ยินนกร้องกระซัดเปี้ยงเข้าให้จะรู้ไหมล่ะว่าเป็นนกต่อตะเพียน ไอ้จ้อยแยงขึ้นยังมีบายพากันขำออกมาเมื่อนึกไปถึงสีหน้าตาเพียนที่โวยวายเพราะนกถูกยิงยังไม่ทันรู้ว่าเป็นฝีมือของใครพวกนี้ก็เป็นกวยอ้าวยังไม่ทิ้งร่องรอย แต่พลันนั้นเองที่ทั้งสามได้ยินเสียงปืนดังปังๆมาจากในดงไห่น้อยที่มันเพิ่งจะพูดถึงทำเอาต่างเงียบกริบลงพร้อมกัน นั่นไงจ้อยสีข้างในนั่นฉลองกันใหญ่แล้วจุดบั้งไฟจุดพลุเสียงดังเชียว ไอ้จีหลอนพูดกึ่งแกมประชดประชันเพราะมันดูดีว่าไม่ใช่เรื่องปกติแน่หากจะมีเสียงอะไรดังออกมาจากป่านั่นแม้แต่พวกตนจะอยู่ห่างมาพอสมควรก็หาได้ทำให้รู้สึกดีไม่ นั่นพี่ก็ว่าไปผีที่ไหนจะมาจุดพลุจุดบั้งไฟกันเล่า เอาก็ไม่รู้สิวะแล้วใครจะไปบ้ายิงปืนเปี้ยงป้างในดงนั่นกันเล่าเอ็งก็รู้ตั้งแต่ปีนั้นก็ไม่มีใครเขากล้าเข้าไปอีกเลยผ่านมาไม่รู้กี่สิบปีก็ยังร่ำลือกันถึงความเฮี้ยนของผีบ้านดงกระชุมตลอด จิหลอนตอบกลับทั้งที่ยังหยุดยืนฟัง ถ้าอย่างนั้นก็คงจะเป็นเสียงพวกผีในหมู่บ้านนั่นแหละเล่นงานพวกเราจริงๆแล้วล่ะพี่ สิ้นคำไม่นานก็พบว่ามีเกวียนพุ่งออกมาจากบ้านดงไห่น้อยมุ่งตรงมาทางที่พวกตนยืนอยู่เกวียนที่บึ่งหน้ามาด้วยความรวดเร็วท่ามกลางบรรยากาศยามค่ำพร้อมกับเสียงร้องที่ฟังไม่ได้ศัพท์ จิบหายแล้วมึงเอ้ยดงไห่น้อยเล่นกูเข้าแล้วคราวนี้มาแบบตัวเป็นๆขี่เกวียนออกมาหลอกกันเลยเว้ย จีหลอนลองตะโกนออกมาอย่างตกใจความบาดกลัวพุ่งเข้าสู่สมองบังคับให้สองขาออกการทำงานเฮ้ยวิ่งแต่ว่ารออะไรว่าแล้วทั้งสามก็พากันเตลิดวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเมื่อเกวียนมันพุ่งเข้ามาหาจนจะถึงอยู่แล้ว เฮ้ยช่วยด้วยเว้ยช่วยด้วยตาอำแหกปากร้องอยู่ไม่ขาดยิ่งเห็นว่าข้างหน้ามีคนอยู่ก็ยิ่งเร่งให้วัวมันวิ่งเร็วขึ้นฝ่ายก้อนกับแม่วิ่งได้ตามมาก็เหนื่อยหอบแทบลมจับตาอำคิดว่าที่วิ่งตามมานั้นคือผีจึงไม่คิดที่จะหยุดจอด เอ้ยช่วยด้วยเว้ยนั่นพวกเองจะวิ่งหนีข้าทำไมวะ ตาขี้เมาร้องเรียกเหล่าบรรดาสามสหายแต่อีกฝ่ายก็คิดว่าเป็นเกวียนผีพวกมันจึงวิ่งหนีกันสุดชีวิตจนในที่สุดก็เกิดเสียงดังโครมคันเกวียนเกิดพลิกคว่ำจนข้าวของกระจัดกระจายพวกไอ้จิรอนไอ้จอยไอ้สีต่างก็เสียหลักล้มกันละเนระนาดเหตุนี้จึงทำให้ก้อนกับรำไพตามมาถึง โอ้ยเจ็บชิบหายเลยไอ้จ้อยไอ้สีเอ็งดูสิวะเกวียนผีมันคว่ำไปแล้ว ไอ้จิรอนพยุงตัวลุกขึ้นมามองดูถึงได้เริ่มประเมินสถานการณ์เสียงตาอ่ำร้องเรียกให้ช่วยอย่างโอดโอยเพราะร่างกลิ้งตกครูพวกวัวที่ลากเกวียนมานั้นบ้างล้มเจ็บจากอาการเสียหลักของเกวียน อ้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยคนดอกหรือนึกว่าผีสามเกลอที่เริ่มจับต้นชนปลายได้จึงได้เข้ามาช่วยเหลือตาอ่ำกันอย่างงวยงงพร้อมกันนั้นก้อนก็เข้ามาช่วยพ่อของตนด้วย โอ้ก็คนนะเจพวกเอ็งจะวิ่งหนีข้าทำไมกันตาอ่ำหอบแหกเมื่อต่างช่วยกันพยุงแกขึ้นมานั่งเท่านั้นเองเสียงรำไพแบดขึ้นจนหูแทบชา น้อยไอ้อ่ำนี่เอ็งตั้งแต่เรื่องจริงๆทิ้งข้ากับลูกปีเกวียนนี้ออกมาคนเดียวแล้วนี่ดูสิข้าวของเสียหายหมดเลยเสียงบนดายังไม่กะหายใจด้วยทั้งอารมณ์โมโหผัวกลัวผีแถมความเหนื่อยจากการที่วิ่งออกจากหมู่บ้านในดงนั้น โอ้ยก็ใครมันจะไปรู้เราเห็นแต่ผีมันหลอกเอาสักขาแทบหัวใจจะวายตาย ตาอ่ำพูดจังนึกคิดภาพหลอนชวนติดตาก็ยังคงทำให้นึกผวากว่าจะไล่เลียงเหตุการณ์และคุยกันรู้เรื่องก็ใช้เวลากันพักใหญ่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในดงนั่นหรอกดงไหน้อยหมู่บ้านกระจุมเก่าแต่นั้นมันมีแต่ผีนั่นแหละเต็มไปหมดว่าแต่พวกลุงเถอะเป็นใครมาจากไหนกันพวกฉันไม่เคยเห็นหน้าเลยแล้วไปไงมาไงถึงได้ฝ่าเข้ามาทางดงผีนั่นได้เจรอนเริ่มซักถามพร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราวในบ้านดงอาถรรพ์แห่งนั้นรำไพที่ได้ฟังจึงได้แจ้งความประสงค์ของการเดินทางมายังที่แห่งนี้ พวกเรามาจากบ้านโคกเดือบ้านเกิดป้าก็ดงกระทุมนี่แหละหลายสิบปีแล้วไม่ได้กลับมาจึงจำเส้นทางไม่ได้นะสิจากไปนานไม่รับรู้เรื่องทางนี้เลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น รำไพพูดจบสามหนุ่มก็พยักหน้าตอบรับแนะนำตัวบอกชื่อเสียงเรียงนามกันแล้วจึงได้รู้ว่าทั้งสามอายุอานามก็พอๆกันกับก้อน ถ้าอย่างนั้นพวกฉันจะช่วยเก็บข้าวของแล้วก็พาเข้าไปในหมู่บ้านเรื่องอื่นก็ค่อยคุยกับผู้ใหญ่เขาก่อนแล้วกันอยู่ตรงนี้นานๆเห็นที่จะไม่ดีแน่ยิ่งมืดค่ำเช่นนี้ด้วย ที่หลอนเสนออันเป็นตกลงตามนั้นทุกคนช่วยกันเก็บข้าวของใส่เกวียนที่พลิกกลับขึ้นมาเสร็จแล้วจึงมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านในตอนนี้ถึงได้รู้ว่าหมู่บ้านดงกระชุมได้ถูกย้ายออกมาตั้งใหม่ชื่อบ้านสางน้อยทั้งสามพาไปยังหมู่บ้านของผู้ใหญ่โดยที่ตอนนี้ตำแหน่งเป็นของผู้ใหญ่เหลือพอเล่าเรื่องราวจุดประสงค์ทั้งหมดแล้วจึงได้เข้าใจกัน อุบะใจกล้าแท้นั่งเกวียนฝ่าบ้านเก่าดงกระชุมมาโชคดีที่ออกมาได้ด้วยสมบูรณ์นะ <laughs> ผู้ใหญ่เหลือหัวเราะน้อยๆ กะจำเองได้รำไพหายไปนานหลายปีคงไม่รู้ความเป็นไปในหมู่บ้านเรานะสิ ผู้ใหญ่เอ่ยถามเพราะมันไปทางก้อนชายหนุ่ม เนี่ยก็คงจะเป็นลูกชายโตเป็นหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเอาการเจ้าเดี๋ยวฉันจะให้คนไปตามนางสอนปีสาวเองมาที่นี่ก่อนแล้วกัน ป้าจบผู้ใหญ่จึงสั่งให้หลานชายวิ่งไปบอกตามที่แกเอ่ยไป พี่สาวฉันยังอยู่และพี่เหลือแล้วคนอื่นๆล่ะเป็นยังไงบ้างพ่อแม่ฉันล่ะรำไพลากเสียงยาวนึกไปถึงร่างของคนที่ตนเห็นว่าโบกมือไล่ในบ้านดงผีนั้นก็ถึงกับต้องสะอึกจำได้ว่านั่นคือพ่อแม่ของตนคงตายกลายเป็นผีไปเสียแล้วผู้ใหญ่เห็นก็ถอนหายใจ เอ้ยหลังจากที่เอ็งไป10 ปีให้หลังหมู่บ้านก็หาลงผู้คนล้มตายกันเป็นว่าเล่นหลายคนโชคร้ายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตายกันอยู่ที่นั่นเกือบค่อนหมู่บ้านนั่นแหละพ่อแม่เองก็ไม่พ้นเหลือนางสอนพี่สาวของเองกับไอ้คำมั่นน้องชายของเองตอนนี้ก็มีครอบครัวกันหมดแล้วในหมู่บ้านเก่าคนตายกันเยอะพวกเราจำต้องย้ายออกมาตั้งหมู่บ้านกันใหม่ที่นี่แม้แต่ศพก็ยังทิ้งไว้เกลื่อนหลังจากนั้นที่นั่นก็เต็มไปด้วยความเฮี้ยนจนไม่มีใครเขากล้าเข้าไปทิ้งให้รกร้างอย่างที่เห็นนั่นแหละเอานั่นนางสอนมาพอดี ผู้ใหญ่เหลือพูดจบจึงชี้มือให้ดูพี่สาวของรำไพเห็นน้องสาวก็เข้ามากอดด้วยความคิดถึงพร้อมทั้งเล่าความเป็นมาเป็นไปรำไพถึงกับรำไห้รู้สึกผิดที่ตนหนีไปโดยไม่ห่วงคนทางนี้แม้แต่พ่อแม่ที่ตายไปก็ยังไม่รับรู้ข่าว เอาละเรายังไงก็ค่อยว่ากันวันนี้ก็ดึกมากแล้วข้าขอฝากหน่อยแล้วกันนะ จากผู้ใหญ่สอนตอบรับก่อนจะตกลงพาครอบครัวของลำไพรกลับไปพักผ่อนกันที่บ้านภายหลังก็ให้น้องสาวปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆที่ทางพอมีแบ่งให้ทำกินได้ไม่หวงนับว่าโชคดีทั้งพี่สาวและน้องชายต่างให้ความช่วยเหลือตาอ่ำขี้เมานึกละอายใจด้วยมาอาศัยเขาอยู่จึงกลับตัวกลับใจเลิกเหล้าหันมาช่วยลูกชายทำไร่ทำสวนเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่นี่มารู้อีกทีลุงผินคนที่บอกทางแกก็ได้ตายด้วยเหตุการณ์โรคหาเมื่อหลายสิบปีก่อนแล้วเช่นกันถึงได้บอกให้พวกรำไพเข้าไปยังดงผีแห่งนั้น